ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
มาแล้วฝนเริ่มก่อตัวแล้วขณะนี้ หนักสุด 80% โดนหนักเน้นๆคืนนี้ ทั้งฝน ทั้งฟ้า ทั้งลม บางพื้นที่โดยเฉพาะอีสาน ตะวันออก ใต้ ก่อนฝนเพิ่มขึ้นวันแรกพรุ่งนี้ 31 พฤษภาคม 2565 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคมนะครับ โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนฝนในคืนนี้ รวมถึงในอีก 10 วันล่วงหน้า 30 พฤษภาคมจนถึง 8 มิถุนายน 2565 โดยในช่วง 1-2 วันนี้นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทย และประเทศไทยทางตอนบนมีกำลังแรงตลอดทั้งช่วงนะครับ ดังนั้นนะครับคลื่นลมบริเวณภาคใต้จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงจะได้รับผลกระทบก่อนเลยนะครับที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนเข้ามาตั้งแต่คืนนี้นะครับฝน 80% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับเน้นๆเลยที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่และตรัง ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับมรสุมกำลังแรงคลื่นลมจะมีกำลังแรงคลื่นสูงได้ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้ 60% ของพื้นที่บริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสโดยจะมีฝนเข้ามา 60% ของพื้นที่นะครับรวมถึงคลื่นลมจะมีกำลังแรงนะครับคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝน มีคลื่นสูงได้ประมาณ 2 เมตรนะครับ ส่วนประเทศไทยทางตอนบนในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักเข้ามานะครับในบางพื้นที่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับจะมีฝน 40% ของพื้นที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดฝนพัดลมพัดเมฆ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียเวียดนามตอนบนและลาวทางตอนบนจึงทำให้มีฝนตกหนักโดยจะเน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะคะในคืนนี้บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นกาฬสินธุ์และบริเวณจังหวัดมหาสารคามจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนเข้ามา 40% ของพื้นที่ และบริเวณภาคกลางจะมีฝนเข้ามา 40% ของพื้นที่เช่นกันนะครับ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ส่วนภาคเหนือในวันนี้ ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ 60% ของพื้นที่ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดตาก ซึ่งนะครับ ในวันนี้ ในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ฝนฟ้าคะนองจะเน้นด้านรับลมมรสุมนะครับ เป็นส่วนมากจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ และแนวบริเวณใกล้กับร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียก็จะมีฝนตกหนักเข้ามาโดยเฉพาะอีสานทางตอนบนนะครับ ส่วนทางตอนล่างมีฝนเข้ามานะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีฝนเลย แต่จะเน้นอีสานทางตอนบนนะครับในคืนนี้ หลังจากนั้นฝนฟ้าบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังการพยากรณ์ในอีก 10 วันนะครับ 31 พฤษภาคม จนถึง 2 มิถุนายน คลื่นลมนะครับ คลื่นลมบริเวณด้านรับลมมรสุม ทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งอันดามัน ขอให้งดเดินเรือนะครับ จนถึงวันที่ 2 มิถุนายน เนื่องจากคลื่นลมยังมีกำลังแรงตลอดทั้งช่วงนะครับ เนื่องจากตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 31 พฤษภาคมจนถึง 2 มิถุนายน ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ และภาคอีสานทางตอนบน ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลางนะครับ ปกคลุมทั้งทะเลอันดามันทั้งทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นนะครับ ฝนตกหนักบางพื้นที่เข้ามานะครับ จากนั้นในช่วงวันที่ 3 จนถึง 8 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จากกำลังปานกลางก็จะลดลงเป็นกำลังอ่อนนะครับ ทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนได้บางพื้นที่นะครับ ส่วนฝนตกหนักจะเน้นด้านรับลมมรสุมภาคใต้ฝั่งตะวันตกในบางพื้นที่นะครับ และคลื่นลมแรงขอให้ระวังในการเดินเรือ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ